สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมรับชม YouTube รถขุดเล็กร้อยเอ็ดครับ ก็ ห่างหายไปนานครับ วันนี้ก็วันที่วันที่ห้าเดือนเมษาแล้วนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ อัพ วิดีโอ น่าจะ หลายเดือนนะครับ ไม่มี ไม่รู้ว่าจะถ่าย <laughs> คอนเทนต์แบบไหนอะไรนะครับ เพราะว่า งานหน้างานก็มีแต่เดิมๆนะครับ แปลกใหม่ก็มี แต่ว่า ไม่ ไม่ ไม่ถ่ายนะ ห่างหายไปนานนะครับ วันนี้ก็ อยู่ ทำงานอยู่ บายพาสนะครับ แยกวาปีจังหวัดร้อยเอ็ดครับ บ้าน บ้านเหล่าเรือหรือเปล่า วันนี้มา เคลียริ่งนะครับ เป็น น่าจะเป็นเพิง เพิงขายของเก่า หรือ หรืออะไรสักอย่างนี่แหละครับ เขาจะเปลี่ยนเป็น เช่านะครับ เช่าเปลี่ยนเป็น ร้าน ร้านอะไรอะ ร้าน เป็นสะดวกซักนะครับ ของแบรนด์อะไรก็ผมจำไม่ได้นะครับ เป็นลูกค้าประจำผม หลาย หลายปีแล้วนะ สองสามปีแล้ว แต่ก็ยังเรียกใช้บริการอยู่นะครับ แกมีหลายสาขานะครับ มีร้อยเอ็ด สารคาม กาฬสินธุ์ แล้วก็ที่ไหนบ้างที่ผมเห็นลงในแกลง ติ๊กต็อก แถวเพชรเกษมอะไรพวกนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ ต้นทุนสูงครับ ร้านสะดวกซัก แบบมีเครื่องซักเครื่องอบนะครับ แต่ที่ผมเห็นแกทำนะ มีแต่แบบ มีลานกว้างๆนะครับ สะดวกลูกค้านะครับ แบบ บาง บางที่ก็จะมีเป็น ล้างรถด้วยนะครับ สะดวกล้างนะครับ สำหรับใครที่ติดตาม เพจนะครับ รถขุดเล็กร้อยเอ็ดก็จะเห็นผม เคยไปทำอยู่นะครับ หรือ ถ้า พี่ๆเพื่อนๆท่านไหนก็อยากเข้าไปติดตาม Facebook ผมนะครับ อาทิตย์นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ A R T H I T นะครับ เวลาทำงานผมก็จะอัพ อัพ อัพทุกวันนะครับ อัปเดตทุกวันนะครับ แต่ YouTube นี่ไม่ ไม่ค่อยได้อัพนะครับ เพราะว่างานมันไม่เหมือนเดิมนะครับ กับมันเรานั่งอยู่หน้ารถเนาะ มันก็จะมีแต่มุมเดิมๆนะครับ มี คนหนึ่งมาคอมเมนต์บอกให้ถ่ายคลิปตอนปรับดินนะครับ ผมก็ไม่ได้ถ่ายไม่รู้ว่าปรับดินแบบไหนนะครับ ตอนนี้ผู้ตามก็ น่าจะพันหลักพันนะครับ พันนิดๆนะครับ ช่วงนี้ ต้นเดือน ต้นเดือน งานน้อยครับ แต่ก็ยังพอมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้งานรถขุดเล็กนะครับ เดือนมีเดือนมีนา ผมไม่ได้จอดครับ ทำเดือนเต็มเดือนเลยครับ ทำทั้งเดือนเลย เดือน เดือนมีนา แทบ แทบจะไม่ได้จอดเลยนะครับ แต่ก็ ก็มีวันที่ สามสิบเอ็ด ก็ได้จอดอยู่นะครับ แล้วก็ ช่วงต้นเดือน ก็ได้จอดวันหนึ่งสองวันนะครับ สลับกันไปนะครับ แต่เฉลี่ยแล้วรวมๆก็ ทะลุเป้าเลยครับ แบบทำลายสถิติที่เคย ได้รับ ได้ทำงานมาเลยครับ ก็ผู้จ้างเข้ามาดูหน้างานแล้ว แต่ว่า ช่วง ช่วงเดือนที่แล้วนี่ผมยอมรับเลยครับ งานเยอะ แต่ไม่ ไม่ได้ค่อยได้ส่งงานให้ทีมงานครับ จะเป็นงานตัวเองซะส่วนมาก แบบ จัดเรียงคิว วันสองวันสามวันประมาณนี้ครับ แบบลูกค้าโทรมาเออนัดได้ประมาณนี้ครับ แล้วก็ ทำเสร็จก็ได้ย้ายไปหน้างานอื่นแบบนี้ครับ มันก็ ก็คือเราจะคิดเป็นเหมาวันนะครับ หรือ คือ คือหรือคุยกันว่าเอองานรายวันนะ แต่ว่ามันเสร็จเร็วเขาก็จ่าย แล้วก็เราก็ มีลูกค้าโทรมาก็ได้ไปต่อเลยประมาณนี้ครับ โอ้ยอมรับสนุกครับ เดือนที่แล้วเดือนมีนา ทำงานแทบจะไม่มีเวลาพักนะครับ จะมีแค่ วันที่สี่มั้งครับ ช่วงเปิด เปิดงานมา เดือนเมษมีนานะครับ ผม แบบ โหไม่มีงานเลย จนผมต้องกลับบ้านนะครับ พอหลังจากนั้นงานมันก็รัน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 เข้ามา จนถึงวันที่ เกือบเกือบวันที่ยี่สิบนะครับก็เห็นเงียบๆไป แต่ก็เข้ามาอีกจน เข้ามาเรื่อยๆจนวันที่สามสิบนะครับ ก็มีลูกค้านัดบ้าง มีลูกค้าแบบ โทรมาวันนี้เอาวันนี้เลยตอนไหนก็ได้อะไรประมาณนี้ แบบ คือไม่ได้นับเลยว่าเฉลี่ยได้กี่วันนะครับ แต่ ทะลุเป้านะครับ พอวันที่สามสิบเอ็ดเงียบ ตก ตกสามสิบเอ็ดวันที่หนึ่งน่าจะวัน วันที่หนึ่งวันอะไรวะผมก็จำไม่ได้ มันตรงกับวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ คือถ้างานผมจะรู้เลยว่าถ้าถ้าศุกร์เสาร์อาทิตย์ ถ้าศุกร์ไม่มีงาน ถ้าเสาร์ไม่มีงาน อาทิตย์ก็จะไม่มีงานนะครับ แบบ แต่แต่ก็พอมีมาวันที่วันที่สองนะครับ วันที่หนึ่งนี่เงียบ วันที่สองก็ เถ้าแก่รถแมคโครใหญ่นะครับ โทรมาบอก ให้เอารถเข้าไปเคลิ่งครับ ก็ได้เข้าไปทำงาน แล้วก็วันที่สองก็จอดอีก วันที่สองช่วงบ่ายลูกค้าก็ติดต่อมาพอดีนะครับ แล้วพอติดต่อมาก็ติดต่อมาสองเจ้านะครับ แต่ก็เลยก็เลยเจ้านี้ก็เลื่อนนะ เพราะว่าเจ้านี้เขามาทีหลังนะครับ ก็นัดได้ครับ แกไม่ไม่หารถคันอื่น งานที่ผ่านๆมา แกก็โทรมาแล้วก็ผมก็นัดเอา ลูกค้าเจ้านี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าคนอื่นเขาจะเงียบเหมือนผมไหมนะ แต่ว่า ผมเงียบจริงๆ ช่วงวันที่หนึ่งวันที่สองเนี่ยครับ เงียบแบบไม่มีสายเข้าเลยนะครับ โอ้ แต่ นี่แค่ตัวเองคันเดียวแล้วขับเองนะครับ ถ้าเขาจ้างลูกน้องนี่จะเป็นแบบไหนก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ งานรถขุดนะครับ พอมีงานเข้ามาก็ต้องรีบคว้านะครับ รีบเก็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 บ พอมันไม่มีมันก็เงียบนะครับ พักผ่อนเราพักตอนไหนก็ได้นะครับ ตอนมีงานนี่เราต้องรีบ รีบเก็บนะครับ อันนี้ก็ เขาจะให้ผม แรกๆมันเป็น ปูนสูงๆหน่อยนึงก็คือปรับให้มันได้เสมอแล้วเขาก็จะเทปูนนะครับ ตั้งเสา ทำง่ายๆครับเพราะว่าเขาเช่า เขาเขาก็ไม่ได้เน้นแบบ ทนทานอะไรมากมายเขาเช่าเป็นปีเนาะ สัญญากี่ปีผมไม่รู้นะครับ แต่ว่าที่เห็น เคยเห็นเขาทำเขาไม่ได้เอาอะไรมากมายนะครับ จะเป็นเน้นโครงเหล็กนะครับ ส่วนมากพวกพื้นอะไรพวกนี้ก็ก็คือปรับระดับเท เทพื้นเฉยๆนะครับ ปูไวเมดนะครับไม่มีคานไม่มีอะไรนะครับ ก็เป็นโครงเหล็ก ก็เอาเครื่องมาตั้งนะครับ กุผนังเป็นเม็ดเป็นสมาร์ทบอร์ดนะครับ โครงเหล็ก ตู้หยอดเหรียญนะครับ ร้านสะดวกซักครับ สาขาหนึ่งก็อยู่ตรง ตรงเยื้องๆเรือนจำนะครับตรงนั้นก็ ลูกค้าเยอะอยู่อีกสาขาหนึ่งก็ หนองผักแว่นครับ ก่อนถึงปั๊มปตท.สาขานั้นลูกค้าก็เยอะนะครับ มันสะดวกครับ ลานจอดรถ มีที่ที่ที่จอดรถแล้วก็มีร้าน ร้านสะดวกซักข้างหลังนะครับอันนี้ผมคิดว่าแกน่าจะทำสะดวก ไม่ใช่สะดวกล้างครับ ตอนนั้นผมก็ไปล้างรถแมคโคร รอ รอช่างทำงานนะครับ ล้างไปยี่สิบบาทครับ ได้ทั้งคันนะ นี่ก็ผม สั่งบูทกับสลักใหม่นะครับ กับศูนย์ ไม่ได้ไม่ได้สั่งร้านที่ เขาขายร้อยเอ็ด
ไปถามเขาเจ้าแล้วมันมัน มันมีห้องน้ำไปหันมานะ
ครับ
คือเลยแล้วพ่อเลยพ่อ
มองได้ครับ
โอ้ย
เอาเอาหนีเลยเดี๋ยว ไอ้ท่อประปาอยู่หมองไหนไปเนี่ยครับ
ว่าปลามันมันที่ตรงไหน
เมื่อกี้ช่างเรียกลงไปดู แนวเขาจะขุดท่อนะ ตอนนี้ก็ระดับได้แล้วนะครับ ปรับเรียบนิดหน่อยนะ นี่บูททำงาน สองพันเจ็ดร้อย ชั่วโมงนะครับ บูทรวมแล้ว สลัก ผมสั่งของจากศูนย์ ก็น่าจะสองอาทิตย์แล้วมั้ง ของไม่ค่อยมีนะครับ โอ้ตอนนี้เห็นว่าของมาครบแล้ว เอ้ย ของมายังไม่ครบนะครับ เหลือสลัก แต่ผมจ่ายตังค์ไปแล้ว ผมเคยถามเขานะว่า ต้นทุนสูงไหมครับ เขาบอก ลงทุนไปที่หนึ่งก็น่าจะเกือบสองล้านนะครับ ทั้งตู้ซักตู้อบ ว่ามัน เป็นฝาหน้านะครับ การลงทุนก็สูงช่วงนี้ แต่แกทำ รู้สึกว่าแกจะทำแหวกแนว นะครับ คู่แข่งเยอะแล้วแกก็หนีหนีคู่แข่งนะ ตามที่ ที่ผมเห็นมารอบนั้นไป รอบนั้นไปเอ่อ ไปทำงานให้แก ก็มีคนมาถ่ายรูปถ่ายอะไรนะครับ แบบเหมือนเขามามาสืบครับ แต่ยอมรับว่า แกขึ้น แบบมีแต่ทำเลดีๆนะครับ อย่างที่ที่ที่ทำอยู่ตอนนี้นะ อยู่ใกล้ หมู่บ้านน่าจะ สองสามหมู่บ้านเลยนะครับ แต่ ทุกวันนี้ เขาก็มีเครื่องซักผ้ากันหมดแล้วแหละ <laughs> ส่วนมากนะฮะ แต่ก็จะมี บางส่วนแหละนะครับ สำหรับ ใครที่เข้ามาชมคลิป รถขุดเล็กร้อยเอ็ดนะคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ คอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้นะครับ เพจ Facebook รถขุดเล็กร้อยเอ็ดนะครับ ช่องทางการติดตามอีกช่องหนึ่ง ตัวนั้นจะเป็นการ อัพ ผลงาน ทุกวัน ถ้ามีงานนะครับ วันไหนไม่มีก็ไม่ได้อัพ หน้างานแกแต่ละที่แกจะไม่เคลียร์ริ่งดีนะครับ แกจะ เคลียร์ริ่งพอแบบ แล้วก็เทปูนทับไปเลยอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ใช้ดินด้วยนะครับ ไม่ใช้ดินมากลบก็คือเททับเลย ที่เท่าที่เคยทำมานะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้นะครับ ถ่ายจนจบไม่ได้นะ เพราะว่าน่าจะยาว แล้วก็ผมไม่ได้ตัดนะครับ ก็คือจะต่อเอาอย่างเดียวนะครับ แต่ว่า ฝากชมผลงานนะครับ ที่เพจรถขุดเล็กร้อยเอ็ดนะครับ คลิปใน YouTube ก็เป็นการ ทำงานแบบในหัวเก๋งนะครับ ก็พูดพูดบ่นๆไปนะครับ ตามประสาคนขับนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ